สวัสดีครับ วันนี้มาดูมะริดกันหน่อย โตขึ้นเรื่อยๆแล้ว แตกยอดอีกแล้ว เห็นไหมแตกยอดอีกแล้ว ออกใบอ่อนอีกแล้ว ก็เดินดูเรื่อยๆ โตขึ้นมาทุกวัน ตัวนี้ก็แตกเหมือนกัน แตก พอเริ่มใบแก่ก็แตกมาใหม่ ไหนที่แตกแล้ว ต้นเริ่มโต ใบก็เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้น ครับ คงจะใหญ่ เท่าปริมาณของมันนั่นแหละต้นโต แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่ไหนเนาะ แต่ก็โตขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ ก็ยังกะไม่ถูก ต้องรอหน้าแล้งอีกชุดหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไง โตแค่ไหน ตอนนี้ก็ที่โตแล้วก็ 30 เซน 40 เซนแล้ว ปีหน้าก็คงคิดว่าน่าจะได้ถึงเมตร ครบปีเนาะ ต้องได้เมตรนึง เพราะมันโตขึ้นเรื่อยๆ โตดีพอสมควรแหละ เห็นแล้วก็มีกำลังใจ <laughs> เอา ครับ ก็ดูกันไป ชมกันไป ชื่นชมกันไป ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม กดติดตามก่อนเนาะ ขอบคุณจริงๆ ว่าเราจะได้รู้ว่ามีคนดูมั่ง แค่เป็นกำลังใจเท่านั้นแหละครับ